สวัสดีครับผม NONSTOP TV กับเกม GTA V Part ที่ 4 ครับผม และเป็นแฟรงกินนะครับ คุณน่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าจะรู้นะว่าเหตุการณ์เป็นยังไง จะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับ กูไม่น่าพูดเลย พูดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เป็นเมื่อนั้นแหละ นี่ไงเนี่ยพูดถึงก็มาแน่ๆลองทันมันหน่อย รู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น โห ยิงก็ไม่โดน มาสิ มาสิอ้าวเช็ดไม่โดนดิไอ้สัส อีกคนไหนดี คนขับแม่งดีสุด เอ้ยหนีเหรอ หนีใช่ไหม โอ้ กูจะยิงหางคอปเตอร์มัน นี่ไง มึงบันไลแล้วบันไล บูม ใครนี่ไม่ต้องหันหลัง ก็จะเป็นสงครามแล้วล่ะ เปลี่ยนเป็น MC มั้ง ไหน ยิงก็ไม่เคยจะโดนเลย ยังไม่เคยชินกับการยิงปืนกับภาค 5 นะครับ ตอนภาค 4 นะผมสาดกระสุนจนเสียแล้วเนี่ย เพราะว่าใช้สูตรโกง ไหน เอาก็คันไปซะ มาเยอะๆสิจะไปสงคราม ต้องยิงซ้ำนะครับมันอย่างนั้นน่ะ เราอาจจะไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง ยิงไปพัด ยิงไปพัดนั่นก็ไม่โดน ยิงก็ไม่โดนอีกไอ้สัตว์เอ้ย กูจะไล่ไอ้คอปเตอร์ลำนั้น โดนสักทีเย่ ฮ่า พานี้ผมอาจจะไม่ดุเดือดหน่อยนะ มาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือกลับมา และมึงก็ ล้มอีกแล้ว อยากข้ามมันด้วยวิธีเนี่ย หรือพกกระบอกสั้น ขนาดเล็ก กูก็ข้ามมึงได้เนี่ย ไม่โดนดิไอ้สัตว์เลย เล่นไม่ถนัดแบบ first person อะ เล่นไปชินก่อนโอ้ เก่งมากเอาไปตั้งได้ กูรำคาญอะไรสัตว์ สาดแม่งเลย รู้สึกว่าที่นี่มันไม่สะใจเลย ไปที่ไหนดี มาไป cable car สิ cable car ที่นี่มันคืออะไรวะ ไปดูกัน มาแล้ว สลับปืนก่อน มาอีกไหมเฮลิคอปเตอร์อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่ กูไม่ยิงมึงหรอกแต่กูยิงไอ้นี่ ไม่โดนดิ นี่ ลาก่อยนะจ๊ะอี ช่วยดูด้วยแม่จ๋าหมูตอกเป๊ะ <laughs> อีกแล้วเนี่ยโอ้น่าเบื่อจัง ยิงไม่โดนดิ เอ้ยสัตว์ยิงไอ้นี่ก็ได้ อ้าว โดดลงมาทำไมพี่ ลมชูชีพมีหรือเปล่าทำไมถึงต้องโดดอ่ะ ไม่โดนอีก นี่แหละเอ้ยไม่โดนอีก เมื่อไหร่มันจะโดน ฮะ นี่ ดูความสวยงามดิ อ๋อเวียนหัว เวียนหัวมากใช่ไหม เอาปืนกลสาดกันละ สาดแล้วจะเปียกเขาว่าสาดน้ำ <laughs> ทำไมตรงนี้มันไม่มีตำรวจสักคนหนึ่ง ลองของหน่อย ตอนแรกจะขึ้นไปทางนั้นละ ใส่หมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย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  ยางรถไฟเผาช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย แล้วโอ้ไปโกสไลเดอร์เลยครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ ยังรอด ชิบหายแล้ว ยังขับได้ต่ออีก <laughs> อ้าว ทำไมตัวกูไม่ดีดวะ ตัวกูร้อนเป็นไฟแต่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อ้าวเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวได้แต่ ขับไม่ได้แล้ว นี่ยิงใบพัดด้วย โอ้โห คอปเตอร์มึงทำด้วยอะไรเนี่ยทำไมไม่เห็นจะระเบิดสักทีนึง ฮะ ขอคุยมึงสิ ยิงใบพัดไม่ไง ออกมาสิกู <laughs> เวียนหัวกลับไปข้างหนึ่งแล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับแคนยอน แคนยอนที่แปลว่าหุบเขานะ อ้าวที่เดิมไม่เอา ที่เดิมไปมาแล้ว part ที่2นั่นเอง ที่ไหนวะเนี่ยฆ่าแม่งเลยค่ายทหารซะด้วย <laughs> บุกเดียว สาดกระสุนด้วยไอ้นี่แหละ อันนี้เป็น RPG เอา มาสิเฮ้ย มาจนได้ ขอรถหน่อยนะ เฮ้ยรถถังเฮ้ย <laughs> รถถัง โอ้โห มึงชนกูมึงต้องได้รับโทษหนักมาก หนักกิโลพี่โอ้ นี่มุกใช่ไหมใช่ครับพี่ เอาขโมยรถถังนี่แก ขโมยรถถังอีกทีก็ได้ อ้าวพัง อะไรเนี่ยจะได้ขับแล้วเนี่ย อ้าวยิงกูดิ ไม่ตายหรอกเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ ทำไมไม่ตายเหรอกูก็ไม่รู้กูหนังเหนียวกูเป็นขุนพันธ์ ขุนพันธ์นะครับที่เป็นหนังไทยอ่ะ ใครแสดงนะอนันดาอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เอาสาระละ ขับพวกนี้มันก่อน โอเคที่นี่เราก็มาเยอะละ Stop City มันคืออะไร Stop ชื่ออะไรไม่รู้ City แปลว่าเมือง ฮะ คุ้นๆนะเมืองเนี้ย ใครที่เล่น GTA จบแล้วล่ะใครเล่นเป็น Story Mode นะคงรู้แน่ ว่า mission อะไรอ่ะเรามาทำอะไรที่นี่ ผมไม่ spoil ดีกว่า มาสิ ไอ้ตำรวจนายโง่ไอ้ตำรวจงี่เง่า แค่นี้แหละกูเข้าได้แล้ว เฮ้ย หาที่กำบังก่อน ฮ่า โอ้มึงจอดลงจอดอย่างสวยงามใช่ไหม มึงด้วยคน เอ้าไม่โดนอีก อะไรของมึงเนี่ย เอ้ย โอ้โห อ้าวเฮ้ยติดต้นไม้ได้ไงวะ นิ่งๆสิวะ ไปอีกที่สิ ไหนดีวะ ซอมิล เร็วๆสิ โอ้เมืองอะไรเนี่ยเหมืองแร่ได้ไง เหมืองแร่นะมาอยู่ใต้ดิน <laughs> ไม่เห็นมีน่าตื่นเต้นเลย ตำรวจไม่ก็มาช้า รถไฟมันระเบิดได้ไหมเนี่ย คราวที่แล้วจะถล่มรถไฟไม่เห็นจะพังเลยครับ ไม่ มาถึงแล้วแต่แกช้าไป เองด้วย เอา มึงวางไส้ไข่ฮะเมื่อกี้ รู้มึงอยู่ไหน มึงไม่ต้องหลบ กูเห็นหมดแหละกูมีตาพิเศษอยู่ ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรตื่นเต้นเลยที่นี่ ลองดูที่นี่สิ มีอะไรพิเศษไหม อ๋อที่นี่คิดถึงจัง เฮ้ยโอ้โหเชฟเลยคอฟเฟอร์ ไป ไม่สบายนะ part นี้ เป็นไข้ อ๋อ เปิดฉากแม่งเลย รู้แล้วจะทำอะไร อ้าวพี่โดนระเบิดได้ไงอ่ะ พี่ไม่โดน RPG ไม่ใช่เหรอ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไอ้นี่ด้วยเอา เอ้ย ไงล่ะ เอา RPG หนักมากใช่ไหม อ้าวโห รอดได้ไงฮะ ปรับสภาพอากาศกัน ไม่เอา จะโชว์ความสามารถแบบเหนือมนุษย์เลยโดยไม่ต้องใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น ใช้แค่ฝ่ามือฝ่าตีนแค่นี้แหละ มัดวิเศษมาแล้วเว้ยอ้าวไม่ใช่หมัดวิเศษนี่วะ ตีนวิเศษ <laughs> ตีนวิเศษ มัดวิเศษปุ้ม กระโดดไปให้สูง โอ้โหแค่นี้แหละ part นี้ ตรงนี้ใช้ RPG โอ้โห นี่โอ้โหยังไม่ไปไก่ย่าง พอจะไก่ย่างก็กูหิวเลย กูหิวว่าไก่ย่าง <laughs> เอาตายกันหมดแล้วจ้าพี่ไปอยู่ไหนมาแล้วจ้า นี่ เอาเป็นการฆ่าแบบเสียในดิจิตอล นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป Grove Street กัน แต่เราจะไป Grove Street ไม่ได้ถ้าเราไม่มีรถซุปเปอร์คาร์คู่ใจของกู Koenigsegg นั่นเอง ฮ่า Koenigsegg มันมีจริงนะครับในไทยมันมีอยู่คันเดียวเอง <laughs> ที่กรุงเทพผมไปเจอมานะครับแบบคันเป็นๆเลย แต่มาเจอในนี้แบบเฮ้ยเหมือนต้นฉบับเว้ยทีนี้แล้วไงครับ มาสั่งรถเอาแล้วก็ไปซิ่งเอาสิครับ โอ้ยเหี้ย โอเค Grove Street มันคือหมู่บ้านของ คาร์เจ้าสันนั่นเองนะครับ หมู่บ้านของคาร์เจ้าสันจาก GTA San Andreas นั่นเองนะครับ GTA San Andreas นะครับ ทั้งหมดนี่คือต้นฉบับนะครับ โอเค อย่านอกเรื่องมาก เฮ้ยเฮ้ย นอกเรื่องซะเสียหลัก เฮ้ย ไอ้สัส ไอ้ตำรวจอะไรโง่ชนอะไรของแกเนี่ย ไอ้ตำรวจอยู่ข้างหน้า รู้เลย ตำรวจดักหน้ารู้แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวใครยิงยางรถกูวะ รู้เลยถ้าล้อมันเลี้ยวเอง เนี่ยนะ ต่อยด้วยฝ่ามือมั่งก็ได้ ใช้มือใช้ตีนมั่ง <laughs> กูจะไม่ได้ไปเพราะมึงแหละนี่ มาดิ ตอนนี้ขี่ยามาฮ่า R15 มาแล้วครับนี่เดี๋ยวจะมอบให้ดูนะครับ นี่แหละใส่มอบขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงใส่มอบหน่อยมีไหม ไม่มีไอ้สัส มอบแม่งเลย มอบไปซะ ตอนอยู่โรงเรียนก็มอบอย่างนี้แหละ <laughs> มอบเข้าไปมึงมอบเข้าไป มันเป็นการซิ่งแบบดิจิตอล กูไม่แฟร์รถตำรวจนะครับ รถตำรวจกาก โอเคถึงโกลสตรีทแล้ว ภายในไม่กี่นาทีไม่กี่วินาที ตำรวจดักหน้าแล้วไงครับ นี่ เป็นการถล่มตำรวจแบบดิจิตอลอย่างเท่เลยครับช็อตนี้ เอ้ยพวกบอลัสฆ่าแม่งเลย ถ้าบอลัสเจอตำรวจนะครับมันจะหนีนะครับ ไหนมันอยู่ไหนอุ้ย อะไรเนี่ย กูโดนชนฝากำแพงทำไมกูชนตัวเองนี่ไง นาวอยู่ไหนวะ คงไปแล้วมั้งเนี่ยไม่สนใจละฆ่าแม่งหมดแหละ อ้าว อะไร เกาะหน้าจังวะ ใครเอารองเท้าไว้ ตรงนี้วะ เฮ้ย แล้วเราจะไปเก็บนี่เก็บยังไง ใช้บันไดเก็บได้ไง โอ้ตำรวจหลบที่นี่ part นี้ผมอาจจะไม่ดูเดือดหน่อยนะ ผมอาจจะไม่ hardcore โอ้โห ปิวเลยครับ นี่ มาต้องไปไหนแล้วครับคุณตำรวจ โอเค เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ